แม่เอ้ย ให้ไปวัดไปว่าให้ไปเว้าจังไหนล่ะแม่กับพากับเจ้าน่ะแม่
บอกจังสีเด้อล่ะเด้อไปเว้าสู่เพิ่นฟัง
จ้า
บอกว่าแม่แจ่มเจ้า นั่นเกิดหอดเหลือหลายเหลืองที่มันไกลมาลูอภัยหมดสิ้น
อืม จ้า
บอกให้พอนั่นไล่ผืนผ่าล่าสิขาโค้งตาวถึงฐานะสิบ่ก้าวแม่นจนให้พอยั่ง
เออ
ไปบอกเราศึกษาอย่าอยู่ถอ
ไปบอกให้ซื้อ
ตั้งแต่พอใหญ่ท่ายกเราก็ยังสือมาตั้งขอบตั้งขั้วลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมียเรายังบ่บวชอยู่ดนใด
ตี
อยู่เฮ็ดหยังวัดนี่เพิ่นอยู่เอาซะ
โอ้ แม่ คันห้าบุญกองไปบอกไปเว้าว่า
อืม เออ
เจ้าขึ้นฮอดเห็นแล้วให้เพิ่นน่ะศึกษา
เออ
คันห้าเพิ่นบ่สึกดิแม่
ฮะ
คันห้าเพิ่นบ่สึก
เฮ็ดจังไดล่ะไอ้ลัก
เออ เฮ็ดจังไดล่ะแม่ หาเพิ่นว่าพอบ่สึกดอกลูกหลาเพราะสิบวชจนตายคาผ้าเหลืองว่าจังซั่นเออ
เฮ็ดจัง เฮ้
คันหาเราบ่สึกเนี่ยแม่
จังไดล่ะยาย
เราก็บ่ฮู้คือกัน
บ่เสือก
เออ
ก็เว้าตาคำมวนๆเว้าตาคำดีๆตัวหลา
เอาก็เว้าม่วนเว้าหวานน่ะนะฮะเราบ่สึกสะดอก
บ่เสือก
จ้า
บอกว่าแม่สิขายควายว่าซั่น
โอ้ขายควาย
เออ
ควายไถนาเนี่ย
ควายไถนาตัว
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
เออ
เอาขนาบุญกองบอกว่าขายควายแล้วหาเพิ่นบ่สึกเนี่ยแม่
บอกว่าแม่สิขายเฮียน
โอ้ขายเฮียนติบัดนี้
เฮียนหลังสันไทยมันแพงเงาเงาอยู่นั่นนะ
อืมคันห้าบอกว่าขายเฮียนแล้วหาเราบ่สึกเนี่ยแม่
บอกว่าแม่สิขายนา
โอ้ขายนา
เออ
ขายอีหลีติแม่
ขายตัวสิเฮ็ดหยังไม่ผู้ใดมาเฮ็ดมาสั่งสิไว้เฮ็ดหยังขายมันโลดละพ่นบักพริกพ่นแม่หยังอีก
โอ้ เนี่ยแม่ ห้าข่อยบอกว่าขายหน้าแล้วหาเราบ่สึกเด้
อุ้ย บ่เฉกอีก
เออหาเราบ่สึกซั่นดอก
บอกว่าแม่ป่วยว่าซั่น
มันเป็นความดัน
เป็นความดันต่ำ
โอ้ เอาแม่
เออ
ห้าบอกว่าขายหน้าแล้วห้าเพิ่นบ่ทันสึกเออบอกว่าป่วยแล้วห้าเพิ่นบ่ทันสึกเด้แม่
ห่วย
เออ
ป่วยแล้วก็สิตายทนตะวันนี้
ตีตาย
บอกว่าแม่สิตายหันใจแงบแง้บแงบแงบแงบ
โอ บอกว่าคิดฮอดบ่ทันสึกก็ว่าขายควายขายควายบ่สึกก็ว่าขายเฮียนขายเฮียนบ่สึกก็ว่าขายนา
อืม อืม
ขายนาบ่ทันสึกก็ว่าป่วย
ป่วย
ป่วยบ่ทันสึกก็ว่าสิตาย
สิตาย
เอาแน่แม่
ไม่หยัง
คันห้าบอกว่าสิตายแล้วห้าเพิ่นบ่ทันสึกเด้แม่
โธ่
เออ
บ่เสือกอีก
เออห้าบ่สึกอีกนั่นน่ะแม่
ห่วย จังใดเด้อเฮ้ย
สิบอกไปแนวใดบัดนี้สิว่า
โอ้คือตอกแล้วบานกวาง
เฮ็ดจังไดแม่คิดจังได บ่ยาก
ไปจังใดผัวข่อยมาสั่งเว้าเตะ
เออ
บ่ยาก
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
บอกว่าแม่เสียวผัวใหม่
ตี
เออ
เอาอันเฒ่าพ่อเยศิลานี่ติ
เอามันไปทัวร์น่ะบ่แต่มีผู้เอา
ตีโอ้ให้บอกว่าเอาผัวใหม่เลย
บอกว่าเอาผัวใหม่เอาแท้แน่นอนคันบ่สึกอยู่หันละว่าจันว่าจังซี่
เอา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  บนบนกองสีฟ้าวไปเดี๋ยวนี้ละแม่
เอาเอาโอเคละ
ขอสีฟ้าวไปเจ้าท่าคอยเลยเด้อแม่เด้อ
เออเออเออ
ครั้นสาวบุญกอง ได้ถูกมารดาแนะนำเช่นนั้นแล้วก็ไปที่วัดดอนว่านทันที พอไปถึงแล้วก็เห็นหลวงพ่อนั่งทำวัดอยู่พอดี นั่งสมาธิอยู่พอดีจึงเอ่ยวจีถามหลวงพ่อของตนขึ้นไปว่า หลวงพ่อเป็นจังไดน้อเจ้าข้าสบายดีบ่น้อหลวงพ่อ
โอ้ยบ่ทันได้โตดอกสีกาเอ้ยอันเรื่องเลขเรื่องหวยนั่นให้ฝันคืนนี้มื้ออื่นเช้าจังมาเอาแต่เช้าก็ได้ดอกบ่ทันได้ฝัน
บ่ได้มาถาม ห่วยว่าแม่นเลขเขาเสียนแล้วติแม่ใหญ่ ข่อยคือบ่ได้ถามเรียงเลข จังไดว่าบ่ทันได้ฝันดอกเด้อพะนะว่าแม่นจื้อเสียงข่อยบ่ได้ติแม่ใหญ่ข่อยว่านี่ เอาหลวงพ่อบ่แม่นแมวออกมาขอเลขขอเบอร์ใช้ได้จำเสียงลูกสาวบ่ได้ติบุญกองเด้อนี่แม่หลวงพ่อ
เอาแม่นเสียงผู้ใดก็ว่า
บุญกอง
อ้าว บุญกองลูกสาวหลวงพ่อตัวเนี่ย
จ้า
อันแม่นไปจะไดมาจะไดกัน
เอาอีหล่าก็ฮู้ว่าหลวงพ่อมาจำพรรษาอยู่พี่มาบวชเป็นพระอยู่วัดบ้านดอนหวานก็อยากมาถามข่าว
โอ
เป็นจังได๋สำบายดีบ่หลวงพ่อ้
้ โอ ยอันเว้าพื้นหลวงพ่อก็สุขสำบายดีอยู่ดอกบ่เจ็บบ่ไข้บ่ไอบ่ป่วยหยังดอกล่ะเอ้ย
เอ้ อืมบวชมาโดนแล้ว
ดวดบวชมาโดนแล้วตั้งแต่ลงเฮือนจากแม่เจ้ามาพุ่นละลูกหล่าเอ้ย
บวชโดนโดนจังซี่คิดอยากสึกบ่หลวงพ่อ
โอ้ยคันเว้าเรื่องสิกขาลาเพศหลวงพ่อก็บ่คิดจักหน่อยแล้วลูกหล่าเอ้ย
อืมบ่คิดบ่เคือง
บ่บ่คิดบ่เคืองหยังดอกอยู่จังซี่ก็สุขสำบายดี
บุญกองมามื้อนี้ก็บ่ได้มาซื่อๆเด้หลวงพ่อ
บ่ได้มาซื่อๆแม่นได้หยังมานำ
แม่น บ่มีแนวใดมานำดอกแต่บ่ได้มาซื่อๆ
ว่าบ่ได้มาซื่อๆมาจะได้มาตรง
แต่มีแนวมาฝากอยู่
ๆได้หยังมาฝาก
หลวงพ่อ
เฮ้อ
อีแม่เจียมเจ้านั่นว่าคิดฮอดพ่อเหลือหลาย
เอา
เรื่องที่มันกายมาลูอภัยให้เหมิดสิ้น
อุ้ย
บอกไล่ศีลละผืนผ่าล่าสีขาแล้วคงตาว
เออ
ถึงฐานะสิบ่ก้าวถึงจนให้ให้พอย่าง
หืม
อีแม่นั่นบอกบุญกองมาบอกหลวงพ่อให้สิกซะหลวงพ่อ
โอ้
เออ
บ่จังว่าแม่เจ้าบอกให้ฝากข้าวเจ้ามาบอกหลวงพ่อให้มาให้สึก
แมน
นี่ติแนวฝาก
แมนนี่แหละแนวฝากสึกซะ
โอ้ย
สึกซะหลวงพ่อ
เอากลับไปขึ้นรถไปให้ยายกอบขึ้นรถหลวงพ่อบ่สึกดอกลูกหลาเอ้ยไปไปกลับบ้านหาแม่เจ้าขึ้นไป
เอาบ่สึกติ
บ่
ขันบ่สึกอีแม่เล่าสิขายคุ้ย
เอาขี้ข้านเลี้ยงกะขายตึนตัวน้อ
เอาขายคุ้ยกับบ่สึกติ
สิซื้อแค่หยังภาษาควายอีตู่ขี่ตาตัวเดียวนึงอยากขายก็ขายโลดแต่จะมาอยากน้ำพระเถอะ
ขันบ่สึกอีแม่เล่าสิขายเฮียน
อยากขายก็ขายตัวเราอ้างเป้งเป้งว่าเฮือนมุ่นพอมุ่นแม่เพิ่นเพิ่นว่าจังสั่นได้ล่ะ
ขันบ่จังซั่นอีแม่เล่าสิขายหน้า
เอาอยากขายก็ขายอย่าสิมาอยากน้ำพาน้ำเจ้าถอภาษาให้หน้าสาโทซื่อๆบ่
ขายหน้ากับบ่สึกติ คันบ่สึกนั่นอีเมียเราสิป่วยแล้วนี่หลวงพ่อบัดนี้
เอาป่วยก็สิยากหยังรถหนึ่งหกหกเก้าเขามีสู่ตำบลดึกดื่นเที่ยงคืนก็เอิ้นเขามาหับเอาไปเขาก็มาเอาคือเก่าหันละบ่ได้เสียค่าน้ำมันพ่อบาทดอกลาเอ้ย
เอา ก็สิบ่ไปเบิ่งใจกันจักหน่อยติ
ก็สิให้ไปเบิ่งก็สิเบิ่งก็สิเบิ่งซ้ำนั่นตัวภาษาพระสิฮู้จักเบิ่งจักแย่งจะได้บ่แม่นหมอบ่แม่นพยาบาล
คันหลวงพ่อบ่สึกอีเมลแล้วสิป่วยสิตายแล้วนี่หลวงพ่อบัดนี้
เอาก็ให้เราตายลงมือใดจังค่อยมาบอกหลวงพ่อน่ะเป็นหยัง
บอกให้หยัง
เอาหลวงพ่อก็สิไปสวดอภิธรรมพอได้เงินมาจ่ายค่าเลขเขานี่ล่ะติดหนี้ค่าเลขเขาหลายงวดแล้ว
ไม่พากระชื่อเรียกติ
เอาก็ธรรมดาล่ะเนาะ
โอ้ยหลวงพ่อเอ้ย
จะได้
ขายไห้ขายหน้าขายเฮือนขายซ่านขายอันนั้นอันนี้บุญกองกระเว้าซื่อๆดอก
เอาเนี่ยจะหยอกหลวงพ่อติ
แต่ว่าบัดนี้เป็นความจริงคำสุดท้ายแล้วเด้บุญกองที่เว้าต่ออีพออีเมียเล่าสั่งมาอีหลี
มันยังบ่ทันเบิดความจริงเสียแต่
บ่ท่านเหมือนเด้หลวงพ่อเดี๋ยวนี้
ว่าจะมาหลายแต่ความจริงแม่ลูกคู่นี่
ความ เออความจริงคำสุดท้ายแล้ว
โอ้
ให้หลวงพ่อเนี่ยสิกซะบัดนี้เอา
เอาจะมาเว้าดุเว้าได้แต่ก็ยังว่าหลวงพ่อบ่สึก
บ่สิก
บ่
บ่สิกอีหลีเนี่ย
เอาก็อีหลีนี่แหละเว้ย
บ่สิกคักๆนี่
แม่น
เอาขันหลวงพ่อบ่สิกอีเมียเล่าบอกว่า
สิว่าจังได๋
เล่าสิเอา
สิเอาหยังก็เอาโลดจะสิมายากน้ำพระน้ำสงฆ์
ขันหลวงพ่อบ่สิกอีเมียเล่าสิเอา
โอ้ย
ก็คือเว้า
จะมายากแต่น้อสิเอาหยังก็คือบ่เอา
ถ้ามาเว้ายากแต่แม่ใหญ่ เว้ากับพระกับเจ้าอย่าให้มันบาปเด้อเอียงกับพ่อใหญ่ แลกตังนับเอาที่ละร้อยหนึ่งแปดสิบ นั่นแหละ นั่นแหละ
เรามาทวงน้ำตานี่แล้วว่าเด็กลอยยี่เด้อแล้วว่า
บ่สิกอีหลีแม่นบ่
บ่
คันหลวงพ่อบ่สิกอีเมเล่าสิบอกว่า
สิว่าจะได้
เล่าสิเอาผัวไหม
ห่วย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 
อย่าง
คือว่าแนวนั้น
เอาก็บ่สิกแล้วก็จะผัวไหม
วาย
เป็นหยัง
สิเอาจังไหนเดี๋ยวนี้
เอาก็เอาแต่บ่มีผัวเนาะบ่มีคนเกี่ยวข้าวซอยเนาะบ่มีคน
วาย บ่ให้เอาบ่ให้เอา
บ่ให้เอาจังไดเราว่าเราสิเอาเดียว
ห่วย บ่ได้บ่ได้หลวงพ่อสิสึกมื้ออื่นเช้านี่ละ
เอาสิมาสึกเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
วายสึกไปเอาเมียเจ้าของขึ้นละเว้ยมันสิไปเอาผัวไหมได้จะได้เดี๋ยวนี้
สิบ่สิไปเอา เสว่าสิบ่สึกเสว่าสิบ่อยู่ซั่นเสว่า
ว่าก็ทำท่าเว้าซื่อๆนี่ละเว้ย
สิกบ่
สึก
สิกอีหลีเนี่ย
สึกอีหลี
เสียดายอยู่ติ
เอาเสียดายละเว้ยเนาะฮือ
ห่วย
ของโตสิไปเป็นของผู้อื่นได้จังไดเดี๋ยวนี้
เอา แต่ว่าตอนนี้เฮาบ่ได้อยู่เฮียนอยู่ซ่านคือเก่าได้ไปอยู่กระท่อม
โอ้ไปอยู่ทงหน้าเฮาบุญติลา
แม่นบ่อยู่เฮียนบ่ได้
เป็นหยัง
มันฮ้อน
โอ้เลยออกไปอยู่ทงหน้า
แม่น
โอ้ลมพัดเย็นดีเนาะ
จังจันตื่นขึ้นมื้อเช้าบุญกองสิมาหับเด้อ
เออเอาไปย่างก่อนหลวงพ่อไปหลับไป
แม่ใหญ่เอ้ยตื่นขึ้นยามมื้อเช้าบุญกองกำลังหับหลวงพ่อสิกขาลาเพศออกจากการเป็นพระภิกษุสงฆ์กลับขึ้นสู่บ้านสู่กระท่อม สิจ๋าตันต่อแม่นางเมื่อก่อนนะ แม่เอ้ยแม่
เออ
แม่เจ้าเฮ็ดหยังว่าถอแม่เดี๋ยวนี้
นั่งซื่อๆนี่ละ
อืมมาความเก่าอีกแล้ว แม่
เออ
บนกองนั่นผ้าอีพอสึกขาล่าเพศแล้ว
อุ้ย
มาบ้านเฮาแล้วแม่
เอาได้ผลต้น
เออได้ผลได้ผล บัดได้แผนเจ้านี่ดีเอาจังสี่ซะ
จังสั้นบ่ ว่าจังไหนลูกหลาน
ในฐานะเฮาบ่ได้พ่อกันโดนสามคนพ่อแม่ลูก
เออ
ครอบครัวสิสมบูรณ์ได้ก็ต้องมีพ่อแม่ลูก
แม่นล่ะ
แม่
ว่า
ไปเก็บดอกไม้ขันห้าขันแปด
เก็บมาหยัง
มาสมมาคาราวาอีพอบัดนี้มากราบอีพองามๆลูกกับให้หายกระโทษให้กันแลกกันแม่
อุ้ย อิหยังเกาะ
ให้เจ้ากราบอีพอ
ให้กูให้พ่อมึงบ่
เออไหวผัวนี่แม่
อ้าว
เอาจะไปอ้าวไปเอออีหยังเดี๋ยวนี้
มาบอกไปแต่กูเสียเหลี่ยมเถอะนี่
นั่น ห่วย มันสิมีเหลี่ยมมีลายอีหยังแม่ธรรมดาการเป็นภรรยาที่ดี
เออ
วันศีลวันพระต้องกราบผัว
เฮ้อ
เบิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องฟังเทศบ้านหนองสวงเป็นตัวอย่างวันพระกราบผัวสุมือ
สติ
ห่วย เอามันว่าแม่นความข่อยติ
มันแม่นความ
กราบเบิด กราบเหมือนสู่คนแม่
แต่ยายทองคูณยังบอกกราบตั้งเทีย
เอาเจ้าบ่กราบติ
มาเดี๋ยวกราบตะมือเขาพ่อกวด
เอาเขาเขาว่าให้ผู้ยาผู้ยี่นี่กราบสามีพอเฒ่าจำเพิ่นบอกอยู่เจ้าบ่เฮ็ดติ
กราบตั้งตะมือเข่าผ้าขวัญตะมือที่แหลกเทียเดี๋ยวทอนั้น
เอาหลังมาเจ้าบ่กราบติ
แต่สนตีนในหยอกมัน
อุ้ย
มันจะเบาอย่างไปแตกแต่เรา
กระสร้างเถอะแม่มือนี่เป็นมือสันวันดี
เออ
นั่นขันบักเบง
ไม่อ่ะ
ยกคืน
วี
สมมาคาราวาอีพอ
เอาอีดี
ค่อยถามเจ้าได้แม่
เฮ้ยถามหยัง
เจ้าซื้อเลขถือกเจ้าเทียบ่เอา
บ่
นั่นล่ะครับเจ้าซื้อเลขบ่ถือก กราบวันนี้ถือกเลย
แม่นได้ล่ะเนาะ
แมนเก้าห้าหนึ่งออกแท้ นั่นล่ะยกคืน
กั้นใจเฮ็ดเบิ่งบ่
สิแม่กั้นให้หยังเฮ็ดเดี๋ยวความเต็มอกเต็มใจนี่ล่ะ
ยกขึ้นตี
เออขันบักเบงน่ะแม่
โอ้ยืมเนี่ย
ถ้ามาเฮ็ดงามเท่านั้น
ยืมเนี่ยเด้อมายสิมาเอ้ย
เออเยี่ยมโหลดได้กอบ
อยู่ไสล่ะอุ้ย
พูน
เอาบักฮาน่ะก็บ่ฮู้จักเขา
เอา เราก็จะจะสิเข้ามาเนาะก็เจ้าบ่เอื้อนเล่าน้องหือเจ้าก็เอื้อนสันตัว
ตูบเจ้าของเฮ็ดไว้ทำไว้เปียงจะบ่เข้ามาจิ
อ้าวเราก็เขินแล้วเดี๋ยวเราสิกไม่เนาะเจ้าก็ได้
โอ้ ยยืมใช้
เอาเอื้อนกันมาเว้ามวนๆเราสิกไม่เราแหงคล่ำอยู่
ผ้าสลง พระมามัดเอวช่วยจุยสูบยากูทวมกูทวมมึงเมายาตายนี่บักภาคมันก็ได้
อ้าว นั่นน่ะ เว้ามวนๆได้แม่เอื้อนกันนั่นน่ะ
ออกยาน่ะห้าวอีหยังพูดน่ะท่าทาง
ความเก่าความหลังความเข่าเคยเว้าเคยจ๋ากะถิ่มมันซะแม่
ทิมตี
เออเอาเอื้อนกัน
บ้างก้อนจันมึงอยู่นี่เด้อมึงจะติงนะ
อืม
โกยเอ้ยโกยไอ้โกยโกย
บ่ปาก
มาบ่เว้านั่นนี่
เอา
แน่โอ้ยเจ้าก็ได้ก็เอื้อนให้มันมวนก็นี่บ่ได้ต
มวนีช้ำไหนเมดมวนกูละเด้นี่
โอ้ยก็ให้มันมวนเบ้าให้มันอ่อนก็นี่แม่คุณแม่
บักโก
บ่บ่แม่นแนวนั้นสิมาบักมาเบิกจะได้เดี๋ยวนี้เราเป็นอ้ายเป็นพีบวชศึกไม่บวชดวนบวชนั่นเอื้อนให้มันมีศัพท์มีน้ำแน่แต่พี่น้องบ้านหนองสวงเอิ้นพ่อเอิ้นแม่ก็ยังเอิ้นคุณป้าคุณยายคุณปู่คุณย่าเอิ้นผัวก็เอิ้นคุณพ่อคุณแม่เจ้าก็เอิ้นให้มันมวนเอิ้นให้มันไพเราะเนี่ยเป็นหยังว่าถ่อแม่
ตี
เออ
ห่วย
เอา
มาเสียเหลี่ยมแต่ตอนไหน
บ่เสียดอกเอิ้นคืน
อืม
บวชชิกไม่เนี่ยนั่น
ไอ้ลากไปใส่แล้ว
อืม อืม
ไอ้ทิศไอ้ทิศเอ้ย ไอ้ทิศจานคู่ ไอ้ทิศจานคู่โกย
ครับผม
นั่น
บัดใดฮะนี่
เจ้าได้ยินบ่
ได้ยิน
นั่นตัวเราเว้ามวนได้หยังนี่ครับผมว่าซั่นว่าเล่าว่านั่นน่ะ
โอ้ กูบ่เคยได้ยินจักเทีย
นั่นล่ะเอาเอิ้นกันขึ้นไป
อันอันใดทิศเอ้ย
ว่าจะได้ล่ะน้อ
เอาเป็นหยังจังไปยืนอยู่หนทางมาจะแม่มองเคยอยู่อูเคยนอนเฮียนซ่านเคยอยู่มามามาเข่าตูบเข่าเถียงเฮานี่ไอ้ทิศ
เอา ก็ธรรมดาล่ะเฒ่าเอ้ยธรรมดาล่ะข่อยบวชศึกใหม่ข่อยก็คล่ำบ่กล้าเข้าไปหาเจ้า
เอามามามาเท่ามาตาไอ้ตาอืม
ปาดกันแท้ กันแท้เข้าไปมันคือมาสูงแต่เฒ่าเอ้ย
ธรรมดาคอยย่างเด้อพอสวยมันสินี่เออ
ปาดเออเออเอาจับแขนแน่เฒ่าจับแขนแน่ย่างไป
ไอ้คอย ทบ
โอ้
มาเด้อขวัญกู้
โอ
มาเด้อขวัญเอ้ย
เฒ่าข่อยตกกันแท้
มันเป็นอย่างมันจังบ่ย่างที่ดีได้ยันเดี๋ยว้นี้
โอ ยข่อยตกกันแท้
โอ้ยเจ้ากระได
เปียกเบิดอรดพานั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ย
กะเจ้แม่นบ่อุ้มเอากันแน่เนาะ
โอ้ย อันก้นฉีดทางมับบัดนึงเถ่าเอ้ยคนละจุก
ตาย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 
เอาเอาเอาขึ้นมาเอายกขัน
โอ้ โอ้โอ้โอ้
มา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 ขึ้นมาขึ้นมา
หาขึ้นแม่นั่น
เออเออเออโอ้
เอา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 
ขันหาขันแปดยกขึ้น
โอ้ ย โอ้แม่น
เอานาง
แม่นได้
อืม
เขา
ขันหยังละนั่นเฒ่า
ขันสิบสาม
แม่นหยังขันสิบสาม
หาก็แปดเดี๋ยวบักปอม
โอ้ โอ้ยหนอเอาสิบสามกับสิบสามขันนะ
จื้อไว้อย่าเปลือกไหล
เออ
ไอ้ทิศเอ้ย
ว่า
เก็บดอกไม้ขันบักเบงงามๆนี่บ่แม่นของข่อยข่อยยืมแม่สิมามาเด้อเฒ่าเด้อ
เออ
จะมาเว้าคือสิสู้ขวัญแต่แม่ เจ้าสิแต่งงานใหม่ติ
มันก็สิเป็นช่วงนั่นนะเมื่อวาง ขอสมาลาโทษเจ้าเด้อขอได้ล่วงเกินเจ้าด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเจตนาบ่เจตนาก็ดีต่อหน้าได้รับหลังก็ดี
เออ
ตั้งแต่นี่เป็นต้นไปข่อยสิพยายาม
ห้อยเท้า
เจ้าคือกัดแขวแม่เจ้าอย่ากัดแขวแม่ล่ะน้องเฮอ
เฮ้ย กัดตี
โอ้เจ้าห้ามกัดเจ้าก็เว้าออกมาจากใจนี่แม่
โอ้มันบอกจากใจ
เออมันบ่ออกจากใจเฮ็ดหยังให้มันออกจากใจทำดีให้มันออกจากใจเจตนาดีให้มันออกจากใจ
มันจะได้ยินเสียงที่ขันบอกจากปากนั่น
เอาเจ้าก็เจ้าว่าแบบนี้เมียน้องเหรอ
เออเอาน้องกอบนี่สิพยายามทำคุณงามความดี
โอ้ น้องกอบ
น้องก็รุ่นเชี่ยวหมากเพิ่นไว้เนาะ
<laughs>
เอาโหสีเด้อเถ่าเด้อข่อยเอาโหสีให้เจ้าเจ้าก็ยกให้ข่อยเด้อเถ่าเด้อ
โอ้ยเฒ่าเอ้ย
อืม
อันข่อยนั่นบ่ได้เครียดบ่ได้ขมอิหยังเจ้าดอกเฒ่าข่อยอโหสิให้เจ้าเบิดซุอย่างซุแนวตั้งแต่มื้อข่อยลงเฮือนหนีไปบวชแล้วตัวเฒ่าข่อยบ่เครียดบ่ขมอิหยังให้เจ้าดอก
อืม อุ้ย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 
ข่อยอโหสิให้เบิดซุอย่างซุแนวแล้ว
โอสาธุท่านเฒ่าเอ้ย
จ้า จ้า
เท้า
ว่าจังใดน้อ
อยู่ในเฮียนในซ่านตั้งตะนีเป็นต้นไปเด้อ
จังใด
ให้จะเบาตาคำมวลมวลเบาตาคำงามงามเบาตาคำดีๆเด้อเมื่ออื่นนี่ก็ค่อยถือกสายสิบาดนได้ถอ้
โอ ยครับผมให้ถึกซะเด้ออันเลขเบอร์หั่นน่ะ อันบ่ถึกหลายงวดแล้ว
จอยเหมือนแล้ว
เออ <laughs> คันเทศเรื่องนี้ก็จังแม่นถือคิงเจ้าเนาะเฒ่าเนาะ
เจ้าคือกันล่ะแม่
หยังล่ะ
ต่อไปนี่เจ้าก็เว้าแต่คำมวนๆหวานๆกับอีพ่อกับข่อยเด้อแม่เด้อ
จ้า
เบ้
ป่านนี้จัง
ยจะเป็นหวานคัก
<laughs>
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยในตอนนั้น ยายกอบกับพ่อใหญ่โกยมาอยู่นำกัน มีความสุขดีบ่เถียงกันจักเถี่ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ได้หลายฝ่าหลาปีพอสมควร ย้อนให้คำมั่นสัญญาว่าสิเว้าคำม่วนคำหวานย่ำเขียดย่ำขมเพิ่นก็บ่หันหน้าเข้ากันใจเย็นแล้วเพิ่นจังหันหน้าเข้ากันแต่ว่าหังบ่เซาซื้อเลข ซื้อได้แน่เสียแน่ถือกแน่หมดแน่เป็นตามธรรมดา อยู่ต่อไปต่อมามื้อหนึ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่เขามาขายลอตเตอรี่ให้สองเท่านี้ก็เลยเสี่ยงดวงปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สมัยนั้นเป็นเงินห้าแสนบาทโอ้ยเงินห้าแสนบาทสมาสิน้อยเนาะเป็นเศรษฐีแล้วเด้ นอนยามกลางคืนปรึกษากันว่าเฒ่าเอ้ยเฮียนเฮามันห่าง เฮามาเฮ็ดเฮียนใหม่ถ้าว่าซั่นว่าตื่นมื้อเช้าก็ไปขึ้นเงินแล้วก็สิซื้อไม้ซื้อเหล็กมาเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่าน เฒ่าพ่อใหญ่โกยก็เลยตื่นแต่ตีสองย้อนความดีอกดีใจมั่งกระท่อมเฮียนลงพ่อใหญ่แม่ใหญ่สิเฮ็ดเฮียนหลังบักใหญ่บักโตบัดนี้ ม้างลงแล้วบัดนี้หญ้าคาเนาะมันเป็นแนวมุงหลังคากับหญ้าคา ลื้อลงแล้วมันก็เป็นฉี่ฝุ่นฉี่ฝอยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย ก่อนสินอนนั่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ก่อนสินอนยามเมื่อคืนนั่นพากันเสี่ยงบินลอตเตอรี่ เสี่ยงไว้ใส่บัดนี้คันสิเสี่ยงไว้บ่อนหันบ่อนนี่ก็ย้านโจรมาลักพ่อใหญ่โกยก็เลยไปเสี่ยงเสียดามไม้กวาดคันฟ้อยไว้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ตื่นถึงเด็กม้างเฮียนลงแล้วฉี่ฝุ่นฉี่ฝอยก็มาปัด ปาดแล้วก็มากวดเพิ่นว่าไม่กวดก็จะแม่นกวดยากกวดใดอุบาทอุเบียว่าซั่นบ่สมไม่กวดเศรษฐีกูรวยปานนี้กูซื้อแม่มันไม่ก็ได้ตัวอันเก่ากูสิสุมแม่มันถิ่มนี่ว่าซั่นว่าว่าแล้วฉี่ฝอยก็สุมบึ้มบึ้มก็โยนไม่กวดเข้ากองไฟบ่ใหญ่แม่ใหญ่จนว่าแจ้งปัดแม่ใหญ่บินลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เหลือแต่ขี้เถ้าอาบน้ำอาบท่าแล้วสิไปขึ้นเงินมาโง่เง่งหาแม่บินลอตเตอรี่กูอยู่ไสพะนะมาคือได้แม่กูเผาแล้วว่าซั่นว่าห้องใส่เฒ่าแยกกอบแยกกอบเอ้ยบินลอตเตอรี่ข่อยเมียนแล้วพะนะอ้าวเมียนกับเมียนซะเฒ่าเอ้ยผัวเมียนกับซ้ำเมียเมียนนั่นล่ะบ่เมียนเมียนแนวนั้นเฒ่าเอ้ยว่าซั่นข่อยโยนเข้ากองไฟไฟเมียนเป็นขี้เถ้าแล้วหวยเฒ่าโกยพะนะเจ้ากับข่อยมาป่ากะต่อเฒ่าโกยว่าซั่นพะยี่แม่ใหญ่ผีป่าให้